ค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ก็พามาชมหน่อไม้ นะคะ ตื่นเช้าก็อยากจะลงสวนนะคะ มีความสุขการได้ลงสวน วันนี้หน่อไม้ออกเยอะนะคะ ช่วงนี้ กินก็แล้วนะคะทำอะไรแล้วก็แล้วนะคะ กินไม่ทันกันเลยทีเดียว ก็เลยต้องเก็บไปนะคะ รอบนี้จะไปทำหน่อไม้ดอง อันนี้นะคะ หน่อไม้มีอยู่ ประมาณสี่ห้ากอ แต่ว่ากินไม่ทันเลยนะคะ เป็นไผ่ ไอ้ตัวนี้จะเป็นไผ่เลี้ยงนะคะ ไผ่เลี้ยงน้องเนาะ ภาษาอีสานก็เรียกไผ่เลี้ยงน้องนะคะ แล้วก็นี่เป็นต้นมะนาวนะคะ เดี๋ยวพาไปดูต้นมะนาว ต้นมะนาวดกมาก แต่ว่าตอนนี้มันโรยแล้วนะคะ มะนาวของเรานะคะ ลูกใหญ่ด้วยน้ำดีด้วยนะคะ เป็นมะนาวแป้นพันธุ์ดีนะ น้ำเยอะ นะคะ แต่ว่าข้างบนโน้นก็ยังก็ยังติดลูกอยู่นะคะ เป็นลูกเล็กๆนะคะ ให้ได้กินชุดต่อไปนะ อันนี้ปลูกอะไรได้ปลูกปลูกไว้หมดนะคะ ตอนนี้ตัวนี้เป็นมะละกอพันธุ์ดี นะคะ และตัวนี้สุกแล้วไส้เนื้อมันจะแดงแล้วก็หวานมากๆด้วย นะคะ อันนี้ก็ได้มานะคะ มีคนให้มาแล้วก็เอาเม็ดที่กินเหลือเนี่ยมาหว่านไว้นะคะ มาโรยไว้ นะคะ ขึ้นหลายต้นเหมือนกัน ทีนี้เราก็รอนะคะ อันนี้ก็เป็นพริก พริกตัวนี้ก็เกิดเองนะคะ คือกินกินส้มตำแล้วก็มาสาด สาดไว้ ตอนนั้นสาดให้ไก่ตอนที่เลี้ยงไก่ฝั่งนี้นะคะ มันก็ขึ้นเอง ขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ แล้วก็อยู่นานด้วยนะ อยู่ทนด้วยนะคะ เป็นพริกบ้านๆนะ อยู่ทนเป็นปีแล้วนะคะต้นนี้ อยู่เป็นปีปีกว่าๆแล้วมั้ง คือยังออกดอกให้กินตลอดเวลานะคะ ออกดอกไม่หยุดจริงๆนะคะ พอชุดนี้มาชุดชุดต่อไปคือขึ้นดอกเรื่อยๆ อยู่ตลอดเวลา เหมือนขึ้นดอกอยู่ตลอดเวลานะ แล้วก็นวลแทงขึ้นไปข้างบนอีกนะคะ พริกต้นนี้ โอ้ กิ่งก้านเยอะ แล้วก็ออกให้ผลดก นะคะ จนต้องหาไม้มาค้ำไว้นะคะ ผูกไว้ยันไว้ เพราะว่ากลัวมันจะล้ม นะคะ มันดกจริงๆ อันนี้ก็ยังเป็นลูกเป็นดอกชุดใหม่ต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ มีอยู่ประมาณ สามสี่ ต้นนะคะ แต่พริกจินดาเป็นดอกแต่ไม่ออกผลนะคะ ไม่รู้ว่า สาเหตุเกิดจากอะไร เป็นเพราะตัดต่อสายพันธุ์พันธุกรรมมาหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นทุเรียน นะคะ อันนี้ปลูกไว้คือกินซื้อมากินแล้วก็เอาเม็ดมาฝังไว้นะคะ แบบง่ายๆเลยนนต้นหนึ่ง นะคะ กินแล้วก็ฝังไว้ เพราะเราคิดว่าคือรอดก็คือได้กิน ตายก็คือตายไปไม่เสียดาย เพราะเราไม่ได้ซื้อมานะคะ วันก่อนที่ซื้อมาประมาณ สามสี่ ต้นปลูก ปลูกกี่ต้นก็ตายนะ ทุเรียนดูแลยากนะคะ ทีนี้เราก็เลยคิดว่าซื้อมากินฝังไว้นะคะ รอดต้นไหนก็เอาต้นนั้น ไม่รอดก็ไม่เป็นไรนะคะ โอเคเนาะ ก็เป็นกล้วยน้ำว้านะคะ ข้างบนก็เป็นบวบ อันนี้เป็นหน่อไม้หวานนะคะ หน่อไม้หวานก็เหมือนจะช่วงนี้ไม่ค่อยออกหน่อแล้วนะคะ มันจะวายแล้ว เนี่ยนะคะ สวนหลังบ้าน มีอะไรก็ปลูกปลูกปลูกลงไปนะคะ พอได้เก็บกินเนาะ กับครอบครัวเล็กๆนะคะ ไม่ต้องซื้อหามากมาย โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ